สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
อยู่กับคุณพงศักดิ์นะคะ
ครับผม
วันนี้เราอยากจะสัมภาษณ์คุณพงศักดิ์นะคะ
ครับผม
ผลลัพธ์ที่เมื่อกี้ได้ตรวจนะคะ
ครับ
ดีมากๆเลยนะคะ
อ๋อ
คุณพงศักดิ์นะคะ
ครับ
ก็มาฟื้นฟูที่นี่นะคะ ได้จริงๆก็เป็นปีแล้วนะคะ
เกือบ
เกือบปียังไม่ถึงปีนะคะ
ปีครับ ใกล้ๆแล้วครับผม
มาเมื่อประมาณพฤษภาปีที่แล้ว
ใช่ครับพฤษภาครับผม
นะคะ วันที่ 12 พฤษภาแล้วก็เริ่มฝึก
ครับผม
ก็คือหลังจากนั้นอาทิตย์หนึ่งก็ฝึกนะคะ
ครับผม
วันนี้วันที่ 29 มีนานะคะปี 23 นะคะ
ครับผมครับ ครับ
คุณพงศักดิ์รู้จักที่นี่ได้ยังไงนะคะ
จริงๆตอนแรกผมมีความตั้งใจจะไปทำเลสิก
ค่ะ
นะครับเพราะว่าแบบเราเล่นกีฬาเรา รู้สึกว่าเราจะแบกแว่นหนักๆไม่ไหวละเพราะว่าเวลาเราวิ่งหรือเราอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยมันรู้สึกเหมือนมันหนักแล้วมันปวดหัว
อืม
แล้วมีหลายครั้งที่ว่าแบบ
อืม
เออผมต้องถอดแว่นมาแล้วก็คล้ายๆว่าแบบ หยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ย คราวเนี้ยผมเลยไป
อืม
search ใน YouTube
search ใน YouTube
นะครับแล้วก็คล้าย
ใน YouTube อะค่ะ
ใช่ครับ search ประมาณว่า สายตาสั้นทำเลสิก สายตาสั้นเยอะทำเลสิก
อืม
keyword แค่นี้มันก็เลยขึ้นมาที่นี่ปรากฏว่ามีคน เอ๊ะทำไมสายตาสั้นเป็นพัน เขาก็มาฝึกที่นี่
เด็กหรือเปล่าคะ
อ่าน่าจะเป็นเด็กก็มีผู้ใหญ่ก็มีครับ
กับผู้ใหญ่ก็มีด้วยค่ะ
ผมก็เลยรู้สึกว่าด้วยความที่ว่าเราไม่อยากจะไป เหมือนกับศัลยกรรมดวงตาถ้าไม่จำเป็นอะไรเงี้ยเพราะว่าดวงตามันสร้างไม่ได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยตัดสินใจมาครับผม
ค่ะ ค่ะ อยากมาลองแบบนี้ก่อนด้วยเนาะแล้วเหมือนกับมันเป็นทางเลือกขึ้นมา
ดู ใช่ครับอยากมาลองก่อน ใช่ครับ
เพราะว่ามันมีเคสตัวอย่างที่พูดคุยใน YouTube
ใช่ครับผม
นะคะ
ก็ดูทุกคลิปเลยแล้วก็มา
ค่ะ เดี๋ยวหันหน้าไปทางนี้นิดนึงให้ชมนักกีฬาของเราก่อนนะคะ
ครับ ครับผม
<laughs> นักกีฬาเลย
<laughs> ครับ ครับผม
ก็คือนี่ก็ใส่ชุดกีฬาอยู่นะคะ
อ๋อไม่ไม่ครับธรรมดาครับ
คุณพงศักดิ์จะชอบวิ่ง
ครับผม
เป็นงานแบบอดิเรกแบบจริงจังมากเพราะว่าก็ทุกเช้าหรือว่าในทุกอาทิตย์ก็จะมี
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับทุกอาทิตย์จะมีกิจกรรม
เป็นวิ่ง มาราธอนใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ถึงขั้นไปมาราธอนครับ
หรือวิ่งยังไงนะคะช่วย อธิบาย
คือทุกเช้าผมก็จะวิ่ง10โลบ้างสลับกับเล่นฟิตเนสอะไรเงี้ยครับ
เป็น ค่ะ
ก่อนไปทำงานอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ชอบไปแข่ง
ก็ถ้ามีงานแข่งก็ไปครับไปตามเพื่อนไปอะไรก็เป็นคล้ายๆว่างานอดิเรกเฉยๆ
ค่ะ ก็คือ
ไม่ได้ไปแบบจริงจังอะไรเท่าไหร่ครับ
ใส่แว่นมันก็รู้สึกว่าเหมือนหนักเนอะอย่างที่บอกเมื่อกี้ แล้วก็
คือ
มีตอนไปวิ่งก็มีถอดบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ มีตอนที่ผมไปขึ้นภูกระดึงแล้วมันรู้สึกว่ามันผมไม่ไหวผมมาแบกแว่นอย่างเงี้ยผมขึ้นแล้ว
ภูกระดึง อืม
มันไม่ไหวแล้วประกอบกับคล้ายๆว่าเราเหนื่อยอยู่แล้วแล้วเราเจอคล้ายๆว่าแบบ
อืม
vision ที่มันไม่เหมือนไม่ใช่ของจริงอะไรอย่างเงี้ยครับที่ว่าบางทีเราไปตัดแว่นเนี่ย
อืม อืม
คือเราก็จะได้ยินตลอดว่า ต้องเอาให้ชัดที่สุดนะพี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันก็ชัดไปเรื่อยๆแต่มันก็เพิ่มกับค่าสายตา
อืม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  ค่ะ ค่าตัวเลข ที่มันจะวิ่งขึ้นได้อีก
ที่มันมากขึ้นทั้งๆที่จริงๆแล้วเราอาจจะไม่ต้อง คล้ายๆว่าแบกสายตาที่มันสั้นขนาดนี้ แต่ปรากฏว่าไปทีไรก็มีแต่ขึ้นอะไรเงี้ยครับค่าใช้จ่ายก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นใช่ไหมคะ ค่ะ บอกเรื่องของสายตาปัญหาสายตานะคะคือสายตาสั้นนะคะ
ครับ ครับ
ตาขวาอยู่ที่ 475 นะคะ
ครับ
มีเอียง 175 นะคะ
ครับผม
ตาซ้ายอยู่ที่ 625
ครับผม
เอียง 125 นี่คือค่าที่วัดจากคอมพิวเตอร์นะคะแต่แว่นตาที่เขาใส่อะแรงอยู่นะ
ครับ ใช่ครับ ใช่มันขึ้นไป 700 แล้ว
ตาขวาเนี่ย 500 แล้วก็ตาซ้ายอยู่ที่
ใช
700 และมี่เอียงอยู่ที่ 125 คือแบบ เต็มกำลังอย่างนี้พอเราเช็คเนี่ยวันแรกที่มาอ่านได้ลองบรรทัดสุดท้าย
ไป ครับผม
นะคะแต่พอสักพักหนึ่งจำได้เลยที่บอกว่าเอ้ยมันปวดตาแล้ว
ครับ ปวดมากครับคุณหมอ
ที่บอกว่าปวดเลย
ปวด
ก็อยากจะลดค่าแว่นเลยเพราะว่าเนี่ยแค่ปลายเดือนพฤษภาเราก็ตัดละเพราะว่าตอนนั้นมันก็ปวดจริงๆเพราะว่าเราออกกำลังกายตาแล้วตาดีขึ้น
ใช่ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับเพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย ผมก็กลับมาใช้แว่นเก่าเพราะว่าแว่นที่มาเนี่ยเป็นค่า700มันไม่ไหวคือผมไม่ไหวแล้วก็กลับมาใช้แว่นเก่าแล้วก็มาตัดที่นี่อีกทีนึงก็เบาลงมาอีกคราวนี้สบายเลย
700 หนักมาก ค่ะ ตอนนี้เบาลงคือ 400กับ 600นะคะแล้วตัดเอียงทิ้งทุกอย่างละ
ใช่ ครับผมตอนนี้สบายเลยครับ ใช่ ก็
ก็สรุปนิดนึงจริงแล้วเมื่อกี้เราฝึกตากันนะคะแล้วเราก็ตรวจด้วยแต่เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปว่าฝึกเนี่ยหลายครั้งมากประมาณ51ครั้งละวันนี้
ครับผม ครับ ครับผมใช่ครับ
นะคะ ก็ตั้งใจแล้วก็นี่ค่ะตาเปล่าวันนี้เนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะวันนี้เนี่ยอ่านได้6บรรทัดค่ะ
<laughs> ครับผม อ๋อครับผม
หยีๆหน่อยแต่ลงมาหมดนะคะถึง6บรรทัดวันแรกเนี่ย
ครับผม
A ก็ไม่เห็นแล้วอะค่ะ500กับ700มัน impossible ที่มันจะไปเห็น
Impossible
A
<laughs>
เนี่ยนะคะข้างบนสุดอันนี้คุณพงศักดิ์เห็นที่5บรรทัดนะคะ 5บรรทัด
ครับผม ครับ
แล้วก็ทีละตาวันนี้ก็5บรรทัดเหมือนกันปิ่มๆ
ครับผม ครับ
นะคะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยก็ประมาณ4บรรทัดนะคะ
ใช่ครับ
คือดีขึ้นมาเรื่อยๆส่วนแว่นตาที่ลดลงมาวันนี้400กับ600ก็อ่านได้ครบหมดแล้ว
อ๋อครับผมใช่ครับ
นะคะ เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าการฝึกยากไหมแล้วมันช่วยอะไรคุณพงศักดิ์บ้างเราค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนอะเราไม่ได้แบบว่า
อ๋อ ได้ได้ครับ
จะพุชแบบว่ารีบลดเพราะว่า nature ของคุณพงศักดิ์ด้วยที่บอกว่ายังไม่ต้องรีบลดก็ได้จำได้ไหมคะอันนี้เดี๋ยวให้แชร์ประสบการณ์
ใช่ ใช่ครับคือจริงๆแล้วเนี่ยคือผมเป็นคนคล้ายๆว่าแต่ก่อนเราก็ไม่ออกกำลังกายก็เราคิด แค่ว่าเฮ้ยเรายังออกไปวิ่งเหงื่อออกได้อะไรอย่างเงี้ยเราฝึกตามันไม่ได้ น่าจะได้นะอะไรเงี้ย
อืม
คือคล้ายๆว่าผมก็เริ่มจากโยนลูกบอลนะครับคุณหมอที่ว่าโยนทุกวันนี้อยู่บ้านก็โยน
อือฮึ ค่ะ
แล้วทำมาที่นี่เราก็รู้สึกว่าแบบเหมือนเรามาทำงานอะไรเงี้ยแต่มาแล้วมันมีความสุขเหมือนเรามาสปาอะไรเงี้ยครับผม
เออขอบคุณนะคะเขามีความสุขใช่
ครับคือคล้ายๆใหม่ๆธรรมดาไม่เคยมาคนก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมมันมีอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดเราลองเปิดใจที่จะมา ลองมาลองดูอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างน้อยก็ได้ลองผมก็คิดอย่างเงี้ยแต่พอทำไปทำมาแล้วมันรู้สึกว่ามันดีขึ้นอะไรเงี้ยผมก็เลยอยากจะทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย
ค่ะ ใช่แล้วก็มาประจำนะขนาดจริงๆแล้วมีธุรกิจอยู่ที่ขอนแก่นแต่ว่า
ครับผม ใช่ครับ
สามารถแบ่งเวลามาได้ขนาดนี้อะค่ะ
ครับก็พยายามมาคล้ายๆว่าถ้าเกิดเราฟื้นฟูดวงตาได้เร็วเราก็สามารถไปทำอย่างอื่นได้เยอะกว่านี้อะไรเงี้ยครับ
อืม
บางที
มันก็ได้รูทีนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ให้ชีวิตเราเมื่อ
ใช่ครับคืออยู่บ้านก่อนนอนเนี่ย
เรียกอะไรนะปลายปีที่แล้วไม่ใช่คือปีที่แล้วเนาะ
ใช่ครับ ถ้าเกิดบางทีเราไม่ได้ฝึกเนี่ยบางที
ให้รูทีนใหม่
เราก็จะไปดูนู่นดูนี่ในมือถืออะไรเงี้ย <laughs> มันก็ทำให้เราบางทีนอนไม่หลับบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราฝึกบางทีเราลืมไป
อื ม
ว่าเอ๊ะเราต้องไปเล่นมือถือไหมหรืออะไรเงี้ยมันก็ช่วยฆ่าเวลาในส่วนนี้
ค่ะ
แต่ว่าใหม่ๆอาจจะนิดนึงคือตรงที่ว่าเราไม่ชิน
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเราลองทำกับ เปิดใจทำไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าโอเค
ค่ะ
เดี๋ยวมันจะ
แล้วรู้สึกว่ามันได้อะไร
ชินเอง คือหนึ่งอ่ะมันได้วินัยอะครับ
ได้วินัยแล้วตาดีขึ้นบ้างไหม
ตาก็มันไม่ได้แบกหนักกว่าเดิมแล้วจะรู้สึกว่าตาได้รับการพักผ่อน
มันไม่ได้แบกหนักกว่าเดิม อ๋อ
ได้รับคล้ายๆว่าแบบ
โอเค
มันใสขึ้นเวลามาทำไอ้ QR อะไรนะฮะ
ค่ะ QRS ด้วย
QRS ใช่ไหมครับแล้วก็เหมือนเรามาทำความสะอาดตาอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ๋อดีค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าเราใช้อย่างเดียวแล้วเราไม่ถนอมมันเดี๋ยวมันก็
ค่ะ
มันยิ่งสึกหรอไวอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะอันนี้เราได้ตาที่แข็งแรงขึ้นนะเดี๋ยวเราก็ทำไปก่อนอีกสักพักหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าพอทำไปเรื่อยๆทำไปอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไอความคิดที่อยากจะไปทำเลสิกหรืออะไรเนี่ย
นะคะ
มันจะหายไป
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดบางท่านที่ทำมาแล้วถ้าเกิดเรายังใช้ ตาใช้อะไรเหมือนเดิมเดี๋ยวก็ทำซ้ำก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันก็สึกหรอ
คืออันนี้ก็เป็นเขาเรียกการตัดสินใจส่วนตัวหรือความชอบส่วนตัวเนอะบางคนก็แน่นอนตาจริงๆทำเลสิกแล้วมันก็อาจจะกลับมาสั้นได้อีกถ้าเขาไม่ถนอมตา
ใช่ครับคือ ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วผมต้องบอกว่ากลัวการศัลยกรรมอะไรที่
อ๋ออันนี้กลัวค่ะ
ไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างโดยเฉพาะตาเพราะว่ามันถ้าเกิดเราไปทำแล้วเกิดเราสั้นอีกแล้วเราจะมาทำอีกบางคนก็ทำได้บางคนก็ทำไม่ได้แต่ว่าเหมือนกับว่าส่วนของตาได้ถูกตัดไปแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยไม่อยากไปยุ่งกับตาเขาถ้าเกิดไม่จำเป็นอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็ที่นี่ก็ happy นะคะมีคุณพงศักดิ์มาน้องๆเขา
ใช่ครับผม อ๋อขอบคุณครับ
happy มากเพราะว่าเป็นคนที่แบบว่าอัธยาศัยดีด้วยแล้วก็แบบมีความตั้งใจด้วยแล้วก็เนี่ยเป็นกันเองนะคะ
อ๋อขอบคุณครับ ครับ ครับผม
แล้วก็คอยเชียร์ที่นี่อยู่นะ <laughs> ขอบคุณมากๆเลยคุณ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วพาพี่ชายทั้งสองคนมาลองด้วยน่ารักมานานละ
ครับ <laughs> ขอบคุณครับ
ก็ไปพามาได้ถึงสองคนเลยนะเนี่ย <laughs> พี่น้องกี่คนก็เอามาลองบอกว่า
<laughs> อาจจะไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่แต่เขาก็
มาลองกันเนอะคุณ
แต่ทางพี่ชายก็สนับสนุนให้ทำต่อ
พี่ชาย พี่ชาย
<laughs> แต่เขาเพียงแต่ไม่มีเวลา <laughs> ครับผม
ดีจังค่ะ
ครับผม
สุดท้ายฝากอะไรไว้นิดนึงได้ไหมคะ
ก็สำหรับท่านที่มีปัญหาเรื่องสายตาครับที่มองแล้วว่าอนาคตอาจจะอยากไปทำเลสิกหรือว่ามีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับ มันมองไม่เห็นชัดเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าอยากให้ลองเปิดใจมาลองทำเอ็กซ์ไซส์ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับคือบางทีถ้าเกิดเราทำไปแล้วได้ผลเราเกิดทำไปแล้วมันโอเคเนี่ยความเสี่ยงมันไม่มีเลยแล้วแถมเราจะรักตาเรามากขึ้นครับผม
อ๋อค่ะ จริงจริงความเสี่ยงไม่มีจริงแล้วเราก็จะรักดวงตาเราฟื้นฟูเขาขึ้นมาใหม่
ใช่ไม่มีเลย ใช่ครับ เราจะรักเขามากขึ้นเพราะว่าเขาก็ดูแลทุกอย่างให้เรา <laughs> ทำให้เราเห็นนู่นเห็นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับผมบางทีเราเปิดใจนิดนึงครับบางทีเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเราไป
อ๋อ ค่ะ
ทำเลสิกทำอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเกิดเราไม่ดูแลเดี๋ยวมันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ลองเปิดใจมาดู
โอเค ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดทำตรงนี้แล้วเนี่ยเผลอๆบางทีเนี่ยมันอาจจะจบเลยโดยที่เราไม่ต้องไปทำเลสิกไม่ต้องไปใส่คอนแทคเลนส์ไม่ต้องไปอะไรกับมันเลย
อืม โดยเฉพาะสั้นน้อยๆเนอะ
ครับแล้วก็ลดโอกาสที่จะเป็นโรคเกี่ยวกับตาในอนาคตเพราะว่าเราดูแลมันอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องเนอะเพราะว่าสั้นเยอะๆมีโอกาสที่จะมีโรคทางตาเนี่ย
ครับ ใช่ครับ
ได้ก่อนวัยด้วยแล้วก็มีอะไรอีกเยอะแยะก็คืออย่างน้อยมันได้ดูแลสุขภาพตา
ใช่ ใช่ครับและที่สำคัญคือคล้ายๆว่าเราก็ไม่ได้ไปแบบทำซีซัวอะไรที่นี่มีคนดูแลครับมี
อืม
therapist มีอะไรมีคุณหมอมีอะไรช่วยไกด์ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเลยเพราะปกติแล้วผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยไปจอยอะไรง่ายๆถ้าเกิดแบบไม่มั่นใจจริงๆอะไรเงี้ยอย่างผม ผมกล้ามาที่นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับเพราะว่ามานี่ก็เกือบปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ ครับผมขอบคุณครับคุณหมอครับครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ